เอาละครับเกมในครึ่งแรกครับประเภทโมบาย แบงค็อกอยู่ในชุดแดงนะครับบุกจากซ้ายไปขวาส่วนเมืองทองอยู่ในชุดดำครับบุกจากขวาไปซ้าย เคอร์เซอร์แบงค็อกนะครับแจ็คคลูสครับ สีแดงนะครับ แต่ว่าจังหวะนี้ได้ยิงเข้าไปก่อนเลยครับ
อ้าว
โอ้โหพานุนุกครับ คือเขี่ยมายิงเลยครับแบงค็อก
เนี่ยคือคล้องมาแล้วมันโหเหลี่ยมมันได้พอดีครับ
ออกไปทางซ้ายครับพานุนุกเบิ้ลเข้ามา แล้วทำชิ่งการยิงโอ้โห สองศูนย์ ครับ
เฮ้ย
บุกสองครั้งสองประตูครับแบงค็อก
โอ้ลูกนี้ดูคือมันขึ้นเกมง่ายๆเลยครับ นี่แล้วแล้วโชว์บิวอัพซะด้วยเป็นไงอ้าว แล้วไปบิวอัพอย่างนั้นทำไมแล้ว
โอ้โห
โอ้
นี่ไงขันเกมรับเป็นไง
เฮ้ย
โอ้โห
คุณคุณบูลลี่เซียนเรือนี่ครับโอ้โหจังหวะแค่ง้างครับ
สมาธิกลับมาแล้วเมืองทองอ้าวแต่ว่าไปตอกส้นให้เขาแล้วพานุนุก
เอา เอา เอาเอาเอา โอ้
สามหนึ่งครับ
อะไรกันครับเนี่ย
โอ้แล้วประตูที่สองครับพานุนุกในเกมนี้ดูครับ
เนี่ย คือปะ
ไปพลาดเองอีกแล้วเมืองทอง ทุ่มไกลเข้าไปในกรอบเขตโทษมงตั้งมาแล้วแถวสองอ้าวมาแล้วครับ โซเดมาคอมอีกแล้วครับ
ออกตกกระจายเลย
อืม
อุ้ยเสียงเฮดังมากนะ
ครับ
ผมก็เราก็เพิ่งได้ยินเหมือนกันเวลาเราพากเราไม่ได้ยินเสียงไง
ต้องการอีกหนึ่งครับตีเสมอให้ได้ก่อน แล้วมาแล้วครับยิงลูกนี้แล้วก็
โอ้โห
สามสามครับสตาร์บอยครับโอ้โห
แล้วมันก็มาเข้าเหลี่ยมเข้าล็อกแบบนี้ครับดูครับ เนี่ยครับมงตั้งมาแล้วโอ้โหมันจับกลับตัวแล้วยิงเลยครับ อูซาบอยใช้เก๊กคูล่าครับ
แล้วแบงคอก ลุยขึ้นมาจังหวะนี้ได้ยิงไหมได้ยิงแล้วก็โอ้โห
โอ้โห
ขึ้นนำเป็นสี่ต่อสามครับเชฟซามู
โอ้เดี๋ยวดูคือช็อตนี้เนี่ยก็ตั้งใจขึ้นเกมมาเลยครับแล้วแล้วต้องชมความใจเย็นครับ ไม่ยิงจังหวะแรก
เปิดยาวขึ้นมา
เอ้า
มงไปแล้วสตาร์บอยตีเสมอจนได้ครับโอ้โห
โอ้โห โอ้โห
ดูทีนี่ก็สองประตูครับสตาร์บอยครับวันนี้
เนี่ยนี่มันคือสูตรสำเร็จของเมืองทองเลยนะครับ เหมือนที่บอกครับพอเขามีตัวสูงๆอยู่ด้านหน้าเขาเปิดยาวเพื่อโฉบมง
นาทีสุดท้ายแล้ว
อ่าแบบนี้จบแบบนี้จบ
เมืองทองไม่ได้ครับแม่
เฮ้ยจาน เออ
แล้วก็เรียบร้อยครับ โอ้โหเป็นเกมคุณภาพเลยครับคู่นี้ สี่สี่ ครับ
โอ้ยพอคู่ที่ไม่ยิงก็ไม่มีประตูครับพอคู่ที่ยิงก็แปดลูกครับเอาไปเลย
อืม